มันดูเป็นสถานที่ลึกลับซับซ้อนจริงๆนะ ถ้าเราขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นที่แรกอะเราก็จะเดินไม่หลง <laughs> เราจะรู้ว่าอันไหนอยู่จุดไหน อย่างเช่นเป็นสวนดอกไม้ตรงนั้นผ่านน้ำตก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เข้าสู่รายการ Hey Day นะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจุติแล้วนะคะ อยู่ที่แดนเทวดาค่ะ แดนที่คนบาปคนบาปเดี๋ยวพวกแกเข้าไม่ได้หรอก โอเค วันนี้นะคะ เราอยู่ที่แดนเทวดานะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบ อย่างนี้เลยทุกคน อารมณ์อย่างเงี้ยธรรมชาติธรรมชาติ ทุกคนก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ มีน้ำพ่นตลอดทางเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในแบบรอบๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไป ที่แรกนะคะ เราก็จะเห็นเป็นน้ำตกนะคะ จะเป็นทางวิมานทางเข้านะคะ จะมีปลาคาร์ฟประปรายเล็กน้อย และน้ำสีเขียวมรกต
อันนี้ต้องมุดไปใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่อย่างเราจะมุดได้ไหม แนวคือมันแบบ มันดูเป็นสถานที่ลึกลับซับซ้อน ที่เราต้องมุดจะต้องแบบลอดลอดอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย นี่ ที่นี่แดนเทวดา คนธรรมดาธรรมดาก็มาได้นะคะ มีหลายโซนเลยนะเนี่ย โซนที่หนึ่งเป็น จิบกาแฟแลธรรม โซนที่สองก็จะเป็น We Love Flower โซนที่สามก็จะเป็นมาตะคาเฟ่ ตอนนี้ได้อยู่ไหน ถ้าเราอยู่ตรงป้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นตรงกาดสยามตรงนู้น ตรงนู้นก็จะมีเป็นพวกแบบของกินเดินเลือกซื้อของกินตามปกติเนาะ นี่นี่นี่อันนี้โซนที่สอง โซนที่สอง We Love Flower น่าจะใช่แหละ ดอกไม้เต็มเลย ตอนนี้นะคะ เราไปอยู่ในเขตญี่ปุ่นนะคะ คือสวรรค์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายๆ part เนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะเข้าญี่ปุ่นอะเราก็ต้องยื่นพาสปอร์ตแตะอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วปะ อ่า ทุกคนตรงนี้คือโซนมาตะคาเฟ่นะคะ ซึ่งมาตะคาเฟ่เนี่ยเขาจะตกแต่งมีความเป็นญี่ปุ่นนิดนึง เป็นสะพานมา เป็นซุ้มที่เราเห็นเมื่อกี้นะ เป็นโคมไฟแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะเป็นจุดทางขึ้นสกายวอล์กนะคะ เราก็จะลอดถ้ำขึ้นไปข้างบน เนี่ยมีมีคนอยู่ข้างบนด้วย เมื่อกี้เห็นน้องสะบัดผมตกใจนิดนึง ถ้าจะมานะ ใส่รองเท้าที่มันเปียกได้แล้วก็กันลื่นหน่อยก็จะดี อ่ะมีทางแยกด้วย ซ้ายแล้วกัน อ๋อ ก็ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะคะ จุดชมวิวก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะ มันจะเหมือนแบบแบ่งเป็นโซนอะเดี๋ยวเราจะลองไปฝั่งนู้นกันอีกสักรอบนึงว่าฝั่งนู้นเนี่ยวิวจะเป็นยังไงบ้าง ดูวิวฝั่งนี้กันเลยดีกว่า อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือสกายวอล์คค่ะ อันที่ถ่ายเมื่อกี้ไม่ใช่สกายวอล์กนะ มันเป็นเหมือนแค่แบบจุดชมวิวเล็กๆ อันนี้ของจริงแล้วทุกคนไปเราไปดูดีกว่าว่าสกายวอล์กที่นี่จะเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ เอาจริงนะ ถ้าเราขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นที่แรกอะเราก็จะเดินไม่หลงเว้ย <laughs> เราจะรู้ว่าอันไหนอยู่จุดไหน อย่างเช่นแบบอะตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ ตรงนั้นเป็นผาน้ำตก คือตอนแรกเดินแล้วงงมาก งงนิดนึงนะทุกคนสถานที่ต่อไปก็คือเป็นทางออกนะคะ แต่คือทางออกอ่ะมันจะเป็นทางออกที่เชื่อมกับตลาดหรือว่ากาดสยามนั่นเอง เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินนิดนึง ลืมเอาตังมา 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 <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแค่เดินชมแล้วก็เดินดูว่ามีอะไรกินบ้างดีกว่า อืม ไม่มีตังค์ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แดนเทวดาใครจะมาก็มาได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้น Facebook ให้นะคะ ตรงนี้ที่ Facebook ตรงนี้หน้าเพจนะคะ ก็คือที่อยู่เนี่ยมันก็จะอยู่เลยตัวของ Air Diamond Cafe and Hotel มาเนาะถ้าใครจะแวะ Cafe and Hotel ตรงนั้นมาเราก็มาแวะมาตรงนี้ได้ แต่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติแบบธรรมชาติมากๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นวัยแม่แล้วเว้ยส่วนใหญ่ถ้าเราจะพามาอะไรแบบนี้เนาะส่วนใหญ่เป็นแม่ <laughs> ก็คือแม่จะแบบเออแม่อยากไปอย่างเงี้ยลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาให้แม่ดูว่าเออแม่มันมีที่นี่อยู่ด้วยมาเที่ยวกันดูเป็นลูกกตัญญูวะแดนเทวดาเนาะไปดีกว่าค่ะ หุยอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยทุกคน เดี๋ยวจะไม่ถึงแสนซับเอาโอเคปะบ๊ายบาย